สวัสดีครับ อาร์ตวิถีไทบ้านครับ โอ้ ห่างหายกันไปโดนครับ มื้อนี้เอาแมคโครมาโค่นปาล์มครับ โค่นปาล์มขุดสระถมที่ครับ ทีมงานไทยนิยมครับ เสี่ยปูสายจกครับ นี่โค่นปาล์มทิ้งครับ มันใส่ครับ ราคาปาล์มตกต่ำครับ ราคาปาล์มตกต่ำโค่นทิ้งนะครับ ไม่มีเมตตาปราณี ดูความโหดของเจ้าโคเบลโก้ครับ SK 140 ขับโดยเสี่ยปูสายจกครับ บรรยายโดยอาร์ตวิถีไทบ้านครับผม เอาออกเบิดนะครับนี่ กอพงกอไผ่นี่ เอาออกเบิดนะครับ กำลังขนเฟืองอยู่ครับ เต๋าดอถอก คนมีค่า เต๋าดอถอก เอาคูโบต้า L4018 ครับ ขนเฟี้ยงถิ่มครับ เฟี้ยงเน่า คนมีค่าครับ โค่นเบิดแล้วครับนี่ แถวนี้ ปาล์มมาเป็นราคาครับ รัฐบาลก็กำลังถืกนักศึกษาประท้วงนะครับเนาะ มาเอาเป็นครับ ต่างคนต่างความคิด ต่างชีวิต ต่างความฝัน หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งใจฉันคือเธอ เฮีย <laughs> นะครับ จัดไปครับ เสี่ยปูสายจก โคเบลโก้ ทำงานสุดยอดครับ ผ่านรถแมคโครมาแล้วหลายคันครับเพิ่นนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาร์ตวิถีไทบ้านครับผม บ่ได้ลงคลิปโดนจนสิจำชื่อช่องเจ้าของบ่ได้ <laughs> ครับ อาร์ตวิถีไทบ้านครับ เจอเสี่ยปูครับ ฮะ เสี่ยปูโค่นกอไผ่ครับ SK โคเบลโก้ SK 140 ครับ สุดยอดครับ ฟิวชั่นกันครับ L4018 ครับ เสี่ยปูไม่มีปราณี โหด ไม่มีปราณี โหด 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 แรงจริงไม่ติงนัง อัดเข้าไป อัดเข้าไป โหดจริงครับ ว้า เสี่ยปูสุดยอดเลยครับ ขนไม้ออก ครับ โหดจังเลยครับ โคเบลโก้ SK 140 อาท วิถีไทบ้านจัดไปครับ กอไผ่ใหญ่เรียบร้อยไปแล้วครับ หนึ่งกอ แล้วกอเดียวแล้วครับ นี่กอนี่มันของเพิ่นนี่ ซุนเพิ่นบ่ได้นี่นะครับ มันก็หกมากเลย แดนก็อยู่กอตอไม้นะครับนี่ เขาเป็นพงตรงลงเขามาจังซี่นะครับ เป็นตรงลงเขามา ตรงนี้ นี่ครับ กำแพงนี่ ไปก็ปลูกเถียงกระต๊อบน้อยนอนนะครับ เสี่ยปูจัดหนักครับมื้อนี้ ปาล์มเอาออกเท่าไหร่ 13 14 ต้น เอาไว้สี่ต้น ห้า หกต้น เอาไว้หกต้นครับ พอเป็นฮ่ม พอเป็นฮ่มหกต้นครับ โค่นถิ่มเบิด ปลูกมา 7-8 ปี มันบ่เป็นราคาครับ เอาไว้ก็เสียพื้นที่ถิ่มซื่อๆ ครับ คอกไก่ 4 คูณ 4 กับโรงสี กกยางนี่ก็หาคนมาเอาอยู่ครับนี่ กกยางกกนี่ กกยางใหญ่ ว่าสิเอางัวมาเลี้ยงนี่ก็ย่านฟ้าย่านฝนนะครับ มันกกไม้ใหญ่ตั้งโกโดอยู่ต้นเดียวครับ ผมก็แพงครับต้นนี้ โอ้ ว่าสิเอาไปเบิ่ง มันก็สิลำบากคนอยู่นะครับเนาะ ก็เลยสิได้จำใจเอาออกครับ นี่ครับ เม็ดปาล์มสุกแล้ว เท่าไหร่นี่ ครับ ลูกปาล์มครับ โล 2 บาท ขาย 100 โลก็ 200 เงินครับ พอได้เติมแก๊สนะครับเนาะ เติมแก๊สเติมน้ำมันไป ขนลงเปลี่ยนไปได้บัดนี้ครับ พื้นที่ก็ โดดเด่นขึ้นมา เดี๋ยวไปขุดสามาถมครับ ไปขุดฝั่งทางพุ้นละ เลี้ยงปลาดุกจักสี่ห้าโต เอาดินมาใส่นี่ 50 รถครับ ขุดสาจักสี่ เลี้ยงปลาจักสี่ห้าโต ปลาดุกนะครับเนาะ พอได้ปิ้ง พอได้ปิ้งใส่ปีใหม่ พอได้กินอยู่ตั๊ว ไก่ก็ใหญ่ล่ะ ใหญ่ทีมงานแมคโครเขาจักสองตัวครับ เพราะว่าต้มไก่เด้อว่าหั่น บ่ยากครับ บ่มีปัญหาเรื่องนั้น ทำกินบ่ยากครับ อาจจัดให้ครับ ขอตัวหนึ่งให้สองไปเลยครับ ไก่น้อย <laughs> ลูกเจี๊ยบ <laughs> เนี่ยครับ เดี๋ยวเอากกขี้เหล็กออกครับนี่ บากจนเมื่อย มันสิล้มไปใส่กำแพงเพิ่นนะครับ เอาแมคโครมาดึงลงนะครับ ตัดเข้ามาไกลเติบครับนี่ ผมนี่นะครับ ตัดนี่เลื่อย เลื่อยหน่อยตัดบากนะ มาขอลงฝั่งเจ้าของนะครับเนาะ ภายภาคหน้าสิบ่ได้ละลำบากครับ กอไผ่ ไอ้กกขี้เหล็กกกนี่ ก็เป็นฮ่มดีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็ ฮากมันสิดันกำแพงเพิ่นแตกนะครับ เอาออกซะ ออกมาแล้วซะ เอ้า บอกว่าให้เอาปาล์มไว้สี่ต้น มันเอาไว้สามครับ มันทำงานเกินหน้าที่ได้นี่ โอ้ บอกว่าเอาไว้สี่ต้น เอาไว้สามครับ <laughs> ดีครับ ดีครับ บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ ดี ดีผม ได้ดีผมนะครับ เสี่ยปูเพิ่นใจดีครับ ขุดสาถมที่ ย้ายที่โค่นป่านะครับ ปลูกเฮือน ปลูกซาน ปลูกบ้าน ปลูกซอง คอกไก่ คอกงัวนะครับ ติดต่อได้ครับ ทีมงานไทยนิยมครับ เสี่ยปูสายจกนะครับ เดี๋ยวก็หกล้อดำดินก็จะออกมาจักหน่อย พักกินข้าวเช้านะครับ แมคโครเดินมาแล้วครับ เสี่ยปูบริการทุกระดับประทับใจ เสี่ยปูจัดให้ ใจมันรัก เอาครับ ถอยออกมาก่อนครับ อันตราย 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 เฮ้ย ง่าย เอาอีกวะ